สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ สาม คันนะครับ คันแรกเป็น Innova นะครับ เบนซิน สองจุดศูนย์ วี นะครับ เกียร์ออโต้ ปี สิบสาม สีดำด้วย เบาะหนังสวยเลยนะครับ รถเดิมๆไม่มีเฉี่ยวชนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ตัว V สองจุดศูนย์ ตัว V เบนซินนะจ๊ะ เบาะหนังสีครีมนะครับ รถรถสีดำเดิมๆไม่มีเฉี่ยวชนจมน้ำตัดต่อนะครับ รถหน้าหลังเดิมเลยนะ ล้อเดิมนะครับ รถสวยเลยนะครับ น่าใช้ทะเบียนได้ด้วยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ล้อเดิมเลยเห็นไหมนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์นะจ๊ะ มาดูกันได้ รถใหม่ แปดเก้าแสนนะครับ รถใหม่น่าจะเป็นล้านนะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมรถใหม่น่าจะเป็นล้านนะครับ อันนี้สี่แสนหนึ่งหมื่นเอง โคตรถูกอะครับ มาดูกันได้นะจ๊ะ นะฮะเบาะสามแถวครบเลยนะครับ มีจอทีวีด้วยนะครับ แถวสองนะครับ มาดูกันได้ ราคาไม่แพงนะครับ รถเดิมๆเลยมาสีสวยกิ๊บเลยนะครับ ทะเบียนได้ด้วยนะครับ คันต่อมาเป็น Fortuner นะครับ ปี สิบแปด สีดำตัวท็อปสุดวิ่ง หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ เกียร์ออโต้ สองจุดแปด Sigma โฟร์ ที อาร์ ดี โอ้โห ไม่รู้จะ ออปชั่นเยอะขนาดไหนเนี่ย <laughs> ชื่อรุ่นยาวมากเลย Push Start นะครับ โอ้โห เบาะหลังสวย หนังขาวแดง ดำแดงสวยเลยเห็นไหมนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เห็นไหมพลาสติกยังไม่แกะเลย แม็กเดิมเลย ที อาร์ ดี แท้จากศูนย์นะครับ ไม่ได้เพิ่งมาใส่นะจ๊ะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ เห็นไหมป้ายทะเบียนราคาพิเศษมาคุยกันได้นะครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ราคาพิเศษเลยนะ ล้อแท้สวยนะครับ เนี่ยนี่เป็นรถผู้บริหารนะครับ รถ ซี อี โอ ของเราเองนะครับ ไม่ใช่รถซื้อมาจากไหนนะ รถผู้บริหารเราเองนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ วิ่งน้อยวิ่งเท่าไหร่เองนะ วิ่งน้อยมาก หมื่นหกพัน นะครับ เห็นไหม ที อาร์ ดี Sportivo Sigma โฟร์ นะครับ ตัวท็อปสุดเลย ล้านแปด เราขายแค่ล้านสองห้าเก้าเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะจ๊ะ มาจัดไฟแนนซ์ได้กันเลยนะ ช่วงนี้เขาจัดไฟแนนซ์ปกติแล้วนะครับ ได้หมดค้าขาย พนักงานประจำค้าขายได้หมด ผู้จัดการอะไรเงี้ย อีกคันหนึ่งตัวท็อปสุดเหมือนกัน ซี อาร์ วี ปี หนึ่งแปด ตัวท็อปสุดวิ่งน้อย สี่หมื่น โล หนึ่งจุดหก อี แอล Diesel Turbo นะจ๊ะเบาะหนังนะครับ หนังสีดำ ตัวรถสีเทาดำนะจ๊ะ ตัวรถสีเทาเบาะหลัง แอร์หลังนะครับ พื้นที่ด้านหลังใส่เพียบ ท็อปสุด หนึ่งจุดหก ดีเซลเทอร์โบนะครับ ล้อเดิมๆเลยนะ ลายสวย ไม่มีริ้วรอยนะครับ สีสวยมากมาสีเทานะ สีบรอนซ์บรอนซ์เงินป่ะรถสวยนะครับ ขายแค่หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์เลย ผ่อน สองหมื่น เองมั้ง โคตรถูกอะ่ะ สองหมื่นห้า ปีนะ โดยประมาณนะครับ ล้อเดิมๆ ออปชั่นเพียบนะครับ ประตูไฟฟ้าอะไรเงี้ย ออปชั่นเพียบนะครับ สวยเดิมๆหมดเลยเห็นไหมขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซี อาร์ วี นะครับ นี่นี่เราเปิดให้ดูกันเลย โอ้โห เป็นไง หล่อป่ะ โอ้โห นี่กดปั๊บ กดปึ๊สปิดออโต้นะครับ อ่ารถปกติรถสองล้านกว่านะ มีนะ อันนี้รถล้านกว่า